หากยังกล้าล้อข้าเล่น ข้าก็ไม่ถือสาที่จะทำให้เจ้าโมโหอีกครั้ง
เฮ้ งั้นก็ลองดูสิ
นี่เจอองค์เทพอีกแล้ว
จะมาสักที
ข้ามาหรือไม่มาไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า
ข้าตามหาเจ้าอยู่
เมื่อครู่ข้าเห็นเจ้าอยู่ตรงนั้นแล้วดูสบายใจยิ่งนัก
รูปงามมากเลย
กังวลใจต่างหาก
น่าตลกสิ้นดีวันนั้นข้าตามเจ้าออกไปนอกตำหนักเฉาเซิ่งเจ้าไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง
ได้ยินว่าอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดี ยานี้รักษาแผลภายนอกได้และยังช่วยเพิ่มพลังวิญญาณอีกด้วย รับไป
แผลเล็กน้อยไม่เป็นอะไรแล้วอ๋อจริงสิ วันนั้น ข้าเสียมารยาทไปให้อภัยข้าด้วย
เดี๋ยวก่อน
ฮะมีอะไรเหรอ
เจ้าเคยโทษว่า ข้าทำให้เจ้าขายหน้า ซ่างกู วันนี้ ข้าตั้งใจมาเพื่อขอโทษเจ้า
อุ๊ยองค์เทพขอโทษ
องค์เทพไปเจียผู้สูงส่งมีความผิดอันใดเหรอ
เรื่องที่จิ๋วโย ข้าผิดที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกเจ้า ไม่ได้ไตร่ตรองในมุมของเจ้า เป็นความผิดข้าเองแต่ข้ายังยืนกราน ถึงจะไม่มีเสวียนอีข้าก็ใส่ใจเรื่องของเจ้าเหมือนเดิม ข้าพูดจากใจจริง ขอเทพประมุขสร้างกูอย่าได้ถือสา ยกโทษให้ข้าด้วย
นี่
นี่
ก้อนน้ำแข็ง
ไงอะ
อะไรกันเนี่ย
ต่อหน้าผู้คนมากมายมีที่ไหนอาจารย์มาขอโทษลูกศิษย์ รีบลุกขึ้น
วิชาบนโลกมากมายหยุดร่ำเรียนไม่ได้เช่นนั้นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เย่หมีนัดข้าไปเล่นไพ่เก้าแต้ม
เออสร้างกูจู่ๆข้าก็นึกได้ว่าพรุ่งนี้ข้าไม่ว่างเรื่องเล่นไพ่เก้าแต้มยกเลิก
เย่หมีเจ้า
ในเมื่อฝ่าบาทน้อยกับองค์เทพปรับความเข้าใจกันได้ เช่นนั้นเรามาดื่มด้วยกันเถอะ ลืมเรื่องเข้าใจผิดกันให้หมด
สวยอิงเจ้าทำอะไรเนี่ย
องค์เทพเทียนชีข้าไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องฝ่าบาทน้อย
อาภรณ์ของฝ่าบาทน้อยดูแล้วเข้าคู่กับชุดที่สัจเทพไปเจียสวมใส่มากเลย
จริงด้วยจริงด้วย
จริงด้วย
ขอบคุณองค์เทพไปเจียที่ช่วยแก้สถานการณ์ให้อภรณ์งดงามเช่นนี้ฝ่าบาทน้อยคงจะไม่โกรธข้าเป็นแน่
พรุ่งนี้ยามเฉินเราข้าที่ตำหนักช้างยวน
ได้
คราวนี้แย่แล้วเทพที่วากับเทพปฏิการลงไปพบร่างพร้อมกัน
เรื่องนี้ค่อยว่ากันพวกเขาทั้งสองดูแลกลางวันกลางคืนไม่อาจลงไปพร้อมกันได้อาศัยช่วงจื้อหยางไม่อยู่จัดงานชุมนุมบุพเพขึ้นหากถูกจับได้ต้องถูกถลกหนังแน่ รีบไปพิภพล่างหาพวกเขากลับมาเถอะ
ระวัง ไปเจีย เจ้ากลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่
ไอ้ องค์เทพเทียนฉี่คราวนี้ผู้น้อยช่วยท่านไปเยอะเลยนะ เข้าตาแบะ แบะมุยไอ้
ฮะที่นี่ทำไมถึงมีห้องลับได้
แค่ค่ายกลลวงตา ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของผู่หวา ใจกลางของค่ายกลอยู่ที่ป่าท้อหากบุกออกไปเกรงว่าจะทำลายป่าท้อ
ไม่ได้ เย่หมีรักป่าผืนนี้ของนางมากถ้าถูกทำลายนางต้องด่าข้าไปอีกหมื่นปีแน่ ช่างเถอะ คงถูกขังอยู่แค่ชั่วครู่ หากคนก่อเรื่องรู้ว่าคนที่ติดอยู่คือพวกเราจะต้องคลายค่ายกลให้เราแน่ เจ้าเข้าฌานเหรอ
ก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
แต่ข้าเข้าฌานไม่เป็นข้าจะทำอะไรล่ะ
เจ้าก็พักผ่อนซะ
ถ้าเราถูกขังเป็นชั่วยามสองชั่วยามข้าคงเบื่อตายแน่คุยเป็นเพื่อนข้าหน่อย
ข้าไม่ชอบคุยไร้สาระ หากยังกล้าล้อข้าเล่น ข้าก็ไม่ถือสาที่จะทำให้เจ้าโมโหอีกครั้ง
เฮ้ งั้นก็ลองดูสิ
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
เจ้านั่นแหละตั้งใจ
ข้าเปล่า ข้าชอบต่อสู้ถูกยั่วโมโหง่ายเจ้าก็รู้
ทำไมคลายพลังให้ข้าเร็วแบบนี้นะ
จะว่าอะไรนะ
ฮะ ข้าพูดว่าลูกไม้แค่นี้ของเจ้ารอข้าขยันฝึกอีกไม่กี่วันข้าก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละ ข้าขอถามเจ้าทำไมถึงยกความชอบเรื่องผนึกจอมมารให้กับข้า
ถ้าเจ้าฉลาดก็ลองทายดูสิ
ข้าไม่ทาย
เล่นเป็นเด็ก
อะ ไม่เข้าฌานแล้วเหรอ
มีคนทำหนวกหู
ฮะ ไปเจียมาดูด้วยกันสิ
ข้าไม่ชอบอะไรแบบนี้
เฮ้ยทำเย็นชาอยู่ได้เร็วเข้า ฮะ นี่เรียกว่าดาวหงหลวนย้ายตำแหน่ง คงจะเป็นภาพแบบนี้สินะ เฮ้ ฮะ ทำไมหน้าเจ้าถึงแดงแบบนี้
ที่นี่ค่อนข้างร้อน
พูดอะไรของเจ้าเจ้าเป็นเทพอัคคีจะกลัวร้อนได้ยังไง ฮะข้าขอดูหน่อย ฮะ ทำไมหายไปแล้วเจ้าไม่ชอบดูแต่ข้าชอบนี่
นั่งลงและท่องเคล็ดวิชาชำระจิต
ที่นี่เวลานี้ เราจะท่องเคล็ดวิชาชำระจิตอย่างนั้นเหรอ
ใจสงบดั่งน้ำน้ำใสคือจิต สายลมไม่สร้างคลื่นพบคลื่นไม่ตื่นกลัวนั่งสงบกลางป่าบรรเลงดนตรีเพลินใจสงบเหมาะจะเข้าฌาน
เจ้าจะใช้จังหวะนี้ให้ข้าเข้าฌานเหรอ ได้เจ้ามันแน่มาก ในเมื่อไม่มีอะไรทำเช่นนั้นก็ชื่นชมความงามก็แล้วกัน นับแต่นี้ไป เจ้าห้ามดุข้าอีก ห้ามทรมานข้าด้วย ทำอะไรก็ต้องบอกให้ข้ารู้ด้วย เจ้าเข้าใจไหม ข้าว่าข้า ท่องเคล็ดวิชาชำระจิตก็ดี ฉลาดหลักแหลม ทิวทัศน์งดงามสำราญใจลมวสันต์พัดโชยครึ่งหนึ่งเพราะบำเพ็ญครึ่งหนึ่งเออเพราะ นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่เคล็ดวิชาชำระจิต